คลิปวิดีโอต่อไปนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมสำหรับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ และใช้วิจารณญาณในการรับชม หากผู้ใหญ่แนะนำแล้ว ไปรับชมกันเลย
กูจะเอาบัฟกูจะพูดไม่หยุดกูจะด่าให้เละไอ้เหี้ยกูมาละ
รีบมาเติมหน่อยรีบมาเติมหน่อย
ได้โอกาส
กลางเร็วด่วนเลยเพื่อนตายแล้ว
<coughs> มาแล้วมาแล้ว เดจาวู
ไปกลางเยอะไปกลางเลยไปกลางดันมาชุบเพื่อนหน่อยหน่อย หน่อย ลงมามาดิมาดิ มาเร็ว
มันงงเหี้ยแหละวะไอ้สัส
ไปกลางเยอะไปกลางเยอะ
ไอ้เหี้ย แม่งไม่มีกูเท่านั้นหรอก
ตายดิโง่นี่ก็โง่เกินมาโมงเนี่ย
เอ้าโง่อะไรครับโง่อะไรโง่อะไร
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อน
อันนี้ก็โม
เมมเฉยตอนแรกตั้งใจเล่นเหรอ เมมเหรอ
เอาชุบเพื่อน
พยายามเมมเหรอ
ไปเอาไป
เมมเหรอไอ้สัตว์เมมเหี้ยอะไรไปเอาตัวไปเอาตัวไป สัตว์ฮะเสียงเป็นไงอะเหี้ย พวกโง่ เหี้ย เล่นกี่ปีกี่ปีก็โง่เหี้ยไอ้โง่ตายไอ้เหี้ยโดนระเบิดไอ้สัตว์ไม่มี
ไหวชื่อไหวชื่อ
เอาศพออกดิเอาศพออกพี่ให้ลุงผมขอได้ป่ะลุง
เอาเลยเอาเลยให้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 เลย
เฮ้ยชุบเพื่อนนี่ชุบเพื่อนชุบเพื่อน
ตาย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 
โดดเสาหนึ่งเลยปะ
เทศพออกเทศพออกเทศพออกมาเทศพออกเทศพมาเทศพมาเทศพมาลุงเทศพมาลุงเพื่อนตายลุง
เออ
มัน
เพื่อนดีเพื่อนดี
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วชิวจ้า อะไร
พี่ได้ส่งพี่
อะไร
อะไรไอ้เหี้ยโดนหมดวะ
แล้วพี่อะไรแล้วพี่
อะไรเหี้ยอะไรมาดิ
มึงเหี้ยอะไรสัตว์ แล้วมึงเหี้ยอะไรสัตว์
มาดิเป็นเหี้ยอะไร
ไปไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูสั่งระเบิดวงไฟ
ชุบเพื่อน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  เอาส่งหา
ครับ
ควาย
ได้
อะไรตัวของมีอาการอะไร
ตามดิเหี้ย
สบายแล้วแต่มึงแล้วแต่มึงเลย
แต่กูแหละ
ได้กูจัดให้
อะไรครับตัวของมีอาการอะไร
จัดมาดิจัดมาดิ
แล้วแต่ผมเหรอครับแล้วแต่ผมเหรอ
ควาย
แล้วแต่ผมเหรอครับ
ไอ้ควายควายอ่ะ
มึงเหรอฮะ
เฮ้ย cancel ไม่ได้กู cancel ไม่ได้ กู cancel ยังไงอะ cancel ไม่ได้
ผมหน่อยมาโคตร ประมูลชนเลยหน่อยรถติด
เสียฝากนะเสียฝากเลยฝากเลย ไอ้สัตว์ มีอาการเหี้ยอะไรฮะฟอร์มอะไรฟอร์มเหี้ยอะไรฟอร์มเหี้ยอะไรฮะเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยตายตีนตายตีนตายตีนแกงใต้ตีนแกงใต้ตีนแกงใต้ตีนไอ้เหี้ยแกงใต้ตีนแกงใต้ตีนไอ้กินไอ้กินไอ้ แกงใต้ตีนใต้ตีนใต้ตีนไงก็ใต้ตีนอยู่ดีป่ะเหี้ยฮะไม่สวนไอ้เหี้ยใต้ตีนอ่ะเอ้าเหี้ยไม่ได้เหี้ยแบบเหี้ยเลยฮะแกงใต้ตีนไอ้แกงใต้ตีนไอ้เหี้ยฮะเหี้ยฟอร์มมึงสู้กูได้เลยเหี้ย
จัดไอ้ควายไอ้เหี้ย
เหี้ยจิบตีนกู ไอ้เหี้ยที่มึงขึ้นมาได้ไม่มีกูไอ้โง่
โอ้แรงเกิน
ขยับแบ็คไหนเพื่อนไม่ดับเพื่อน
พี่มามีที่ตัดปะ
เหี้ยฟอร์มรุ่นใหญ่เหี้ยฝีมือยังกา
ไหนตามหาพี่ครับ
เหี้ย
ตัวไหนตามหาพี่ครับ
อยากบามาก
หัวออกมาได้
กระจอก
ชิวเกิน
เหี้ย
อ่อนอย่างนี้ไม่เล่นด้วยแล้วนะอ่อนอย่างนี้ไม่เล่นด้วยแล้วนะ
ทำไมเนี่ยพี่
ฝีมือยังห่างอีกไกลโขไอ้เหี้ย
อ่อนแบบนี้ไม่เล่นด้วยแล้วนะงอมไม่หนุกเลย
สงสัยว่ะ
ไม่หนุกเลยอะไร
สติเซ็นรถพี่สติเซ็นรถหน่อยเซ็นรถ
เติมมาเติมมาเอาเติมมาเอา
เอ้ยใครเอาศพพี่วายไปไหนวะศพเลย
พี่วายอยู่ไหน ใครมีใครท้อบ้างอ่ะใครมีใครท้อบ้างอ่ะ
เฮ้ยเอาศพไปหน่อยเอาศพไปหน่อย
ศพหนึ่งศพหนึ่งศพหนึ่ง
เอาศพไปหน่อยเอาศพไปหน่อย
ผมไปเอาศพไปศพที่ผมไปเอาศพที่กักก่อน
มา
อ่ะลุงเล่นลุงเล่นลุงเล่น
เวง
พี่ศพไปหน่อยพี่ศพไปหน่อย
ขอเบิก
ลุงขอจะชวนลุง
อ่ะทำไม่ได้ไม่ได้อันนี้เอาเลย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 เหี้ยตีไม่ตายอ่ะมันตีไม่ตายไอ้สัตว์ โอ้งอมว่ะไอ้เหี้ยไม้ธรรมดา
พี่ว่ากูไปไหนวะเนี่ย
เราแหกคุกไปแล้ว
สวยหยิบไปเลยหยิบไปเลย
มันนับเวลาแต่เมื่อวาน
อ๋อพี่กูแคร์โอ้งอม
ไม่มีห่อผมไม่มีห่อ
เอาไปคุกนะพี่ไว้หน่อยไม่รู้เหมือนกันครบนานเลยนะ
พี่ว่ามานี่พี่ว่า
เฮ้ยเอาไปเลเบลไหมเอาไปเลเบลไหมบางเพื่อนไม่มีห่อเนี่ยบางคนอ่ะ
ใช่ใช่ไปใครไปเร็วเล่นไปเร็วเร็วแล้วใครที่
พี่การ
มีนะมีนะ
94 94ศพเฮียอะไรกูจะไปคัดออฟอีก
เอายังคัดแล้วกูก่อน
ในคุกมันยังมีไหมในคุกอ่ะในคุกมันยังมีไหม
มีแต่ผมตอนเนี้ย
แท็กทะเบียน224ลงให้แม่ล็อกเนี่ย
เฮียตำรวจมาสัตว์
เฮียไม่ทันนะ
90เหรอ
ดาวเทียม31ใช่ปะ
90อยู่นี่
ลงมาหน้าคุกรับ
โอ้ยคำหยาบ
เอาไปพากัน
โอ้2 นาทีโอเค
ไปไหนแล้วไอ้มาร์ท90อยู่ไหน
โอเคครับ
ข้างหลังพี่ข้างหลังรถเขียวรถเขียว400 โล
เดี๋ยวผม
คือใครมีศพไปโรงพยาบาลไม่ใช่
มีศพตรงนี้ศพนึง
ใครมีศพไปโรงพยาบาลทะเลทรายใครที่มีศพ
ลุงจิบน้ำหน่อยไม้ออกจัด
ไปเลยแล้ว
ไม้ออกครับ
แค่นั้นจบ
40 4070 นี่ไม้ออกเลยอะสู้สบายชิวโกะอะ
ไม่มันมีเพื่อนแหกคุกมีเพื่อนแหกคุกชุดคุกเขาจะไล่
ลุง แล้วไปด่าเขาเข้าตัวเอง น้ำอุ่นลุงกลัวกลัวกลัวลุงทรงยาให้หนูชอบชอบจบลีนี้รอรับทีแน่เลย KS ไม่แค่ ถูกกระจกพี่อย่าอมต้องเข้าสปอต ตีที่ลุงลำกอก ฝากมาโทษสาตอน
พี่หลายคนเลยนะ พี่ไอ้ตรงกฎหมายอ่ะออกช่วยเพื่อนหน่อยได้ป่ะเพื่อนโดนตำรวจได้แล้วอ่ะ
เสียศพ
หน้าเลเวลและกฎหมาย
ถ้าเสียไปศพ
ลุงคิดไม่อยากอุ้มครับไม่อยากอุ้มอยากเล่นอยากเล่นอยากเล่น
ห่อหรือยังอ่ะถ้ายังไม่ห่อก็ออกเลยกระจายออกไปห่อข้างนอก
อยากเล่นครับอยากเล่น
ได้ไหมหาก่อนเลยเปลี่ยนชุดนะมึงรีบไปเปลี่ยนชุดนะ ไอ้พวกที่เหลือที่แหกคุกเสร็จอะ
ลุงมี QR เหมือนเด็กๆไหม QR คืออะไรครับ QR อะไร QR code เหรอ
คนที่อยู่หน้าสอนอตำรวจเดียวไหมชั่วโมงนึง
ศพมาเอาศพแพนเตอร์ได้ป่ะคนนึงอ่ะ
ตำรวจมาไล่กฎหมายนะ
คือดับแรกมันต้องมาให้พร้อมเว้ยมันต้องมาเยอะๆเว้ยตำรวจมันจะได้มันจะได้เอา
เป็นร้อย
แล้วเนี่ยมันจะแยกกันดีตอนแบบมันรวมกันน่ะ มาก่อนมาก่อน
มีศพเข้าห้องในเลยแล้วนับมีศพเข้าห้องในเลย
เตอร์กำลังไปครับพี่ เตอร์อยู่ไหน
ใครมีศพมาหน้าเลเวลกฎหมายเพื่อนอยู่หน้าเลเวลและกฎหมายตรงทางเข้าตรง
ไอ้แก๊งที่เธออวยวันนี้มันซวยแล้วนะ
ผมไม้ยังออกอ่ะแม่งตายห่าตายมาตายหมดอ่ะไอ้เหี้ย
วันนี้ไอ้แก๊งถูกกระจกที่เธออวยวันนี้มันโดนกูตบไปแล้วนะไอ้สัตว์
อยากบัฟกูมากๆอยากบัฟกูมากๆไอ้เหี้ย
พี่เข้ามา
คันหนึ่งนั่งคันหนึ่งนั่ง
อันนี้เก่งแต่ในกะลาป่ะครับน้องหนู
กูว่ากูจะนิ่งและไอ้เหี้ย
เก่งแต่ในกะลา
อยากบัฟ
ถุงไม่มีถุงไม่มีใครมีถุงไหมใครมีถุงไหม
เมื่อรับชมคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊งและสมัครสมาชิกเพื่อเป็นครอบครัว KSOC ด้วยกันนะคะ